อืม
Tre dage.
เหลือกี่วันแล้วนะ
Ja, og en, to, tre.
ว้าว
Og mor, paraplyen er ved at vælte.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับมามิต้อม Weekend Vlog กันนะคะ ก็เราเริ่มต้น Weekend Vlog กันตั้งแต่เย็นวันศุกร์ก็คือวันนี้เลยนะคะ อ่าแม่ต้อมก็ไปรับเด็กๆกลับมาจากโรงเรียนแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังจะขับรถเข้าไปรับคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอคุณพ่อที่ทำงานนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ขับรถไปพร้อมกันกับคุณพ่อเขาเลยนะคะ คุณพ่อเลิกงานแล้วก็ไปเลย เราจะไปกันที่ legoland กันจ้า ก็ legoland นะคะอยู่ที่เมืองบีลุนนะคะ เมืองบีลุนอยู่ทางฝั่งตะวันตกของประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็เอิ่มเราจะใช้เวลาขับรถไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ คิดว่าเย็นวันศุกร์แบบนี้อาจจะต้องเจอรถติดด้วยอะไรด้วย ก็ยังไงเราจะมาค่อยๆมาอัปเดตแล้วกันนะคะทุกคน
Ja.
Åh, nej, lige, vi kører på broen nu.
Det er nemlig rigtigt, skatter, hva'?
Vi kører allerede på broen nu.
Ja, og det er så godt vejr.
Og hvis kigge på den side, der er vand, og der er også vand på min side.
Er det ikke sejt?
Ja. Jeg kan ikke mere, når vi kommer derhjem.
Der vindmøller i, i, i Elias vej.
Nej,
Der er flere der. Ah, hvor der er mange.
Der er en og andre to og det og
Så der en time kører til Legoland.
Kun en time.
Yeah.
Ikke er kun en time.
ครับลูก เราขับรถกันมาทั้งหมด สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ
Er
ตอนนี้เหลืออีก
bare
หนึ่ง ชั่วโมงก็จะถึงเลโกแลนด์
hun laver.
ก็ตอนนี้เวลาประมาณ หกโมงครึ่งนะคะ แดดเดนมาร์กยังดีเปรี้ยงปร้างอยู่เลย
Det her er fedeste dag.
<laughs> เด็กๆก็หลับไปแล้วรอบนึงแล้วก็ตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะหาที่ทานมื้อเย็นกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์เวย์เนาะก็ผ่านอะไรก็คงจะแวะทานกันง่ายๆอะนะคะทุกคน ป๊าป๊าขับรถเก่งมากเลย
Nu er man en til. Hey! Hey! Hey!
Er du glad? ก็แวะทานมื้อเย็นกันก่อนเนาะตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย แล้วก็ที่ตรงแวะพักนี่มันจะมีแบบสนาม สนามเด็กเล่นให้เด็กๆวิ่งเล่นด้วยนะคะ ก็แวะยืดเส้นยืดสายกันก่อนเนาะแล้วก็ไปต่อกันนะคะ
Jeg er her.
<laughs>
Jeg er god. Det er god. Øh, du har en kniv, og jeg, jeg har en...
Hej.
Du har en...
ถึงแล้
Det kan vi. Ej,
ว
Legoland for dig. Ej, se! Armen
Ej,
bevæger sig.
seriøst?
Armen bevæger sig.
Ej, han bevæger sig, far.
Og det er slottet.
Åh, hvad?
Legoland Hotel
Legoland. Legoland.
Og slottet.
Hvad? Er I klar, drenge?
Jeg kan ikke se flot, at bevæger sig.
Så, så skal vi se.
Oh, wow, wow.
Wow.
Hotel
Hvor?
Åh.
Et trav!
Legoland.
Hvor? Det er bedste, jeg i livet! Hvorfor?
Husk at kigge på biler.
ถึงแล้วครับ Hotel Legoland
Husk at
มอนบีนเย่
Uh. Jeg rører alt det Lego vi ser.
โอเคเราเช็ค อินมาแล้วนะ เราไปที่ห้องเราทางนี้ลูก ลงไป เลย
Ej, må jeg gerne lige gå op og se den der her?
ห้องเราอยู่ข้างล่างนี้ลูก
God eftermiddag.
<laughs> ตื่นเต้นตั้งแต่ที่จอดรถ
Ej.
นอนออกัสข้างล่างนี่ลูก ห้องเราอยู่ Pirate
Jeg skal have en god dag.
Pirate Street
Undskyld.
นี่นะครับ ทางไปห้องเรา Sig lige hej, August.
Det. Hej. Jeg rører der flere.
<laughs>
Jeg har rørt der flere.
โอเค
Ja.
let's go ทางไปห้องเรา ห้องเราเป็นทีม Pirate
Hvad for en tal er det?
In to in
en, to, en.
หนึ่ง เดี๋ยว
en, to, en.
ไม่ใช่ ห้องหนึ่งสองหนึ่ง
Den her.
ทางนี้ครับลูก ถึงแล้วป่ะใช่ป่ะ
Der!
ใช่ป่ะครับลูก
En, to. En, to. Se lige, hvor sejt det er!
ไหนดูสิลูก
Og jeg got a kiste!
ไหนลูกไหนลูก
Lige der!
โอ้โห
Se der!
เอามามีเปิดไฟก่อนสิครับลูก
Og se lige der, August!
ไหนคะโอ้ตื่นเต้นจังเลย
Jeg rører Lego igen.
โอเค อ่ะอ่ะถอดรองเท้า
Jeg elsker bare Legoland.
ก่อน โอเค โอเค
Legoland er det bedste, far.
โอ้
Eller mor.
ไหนดูซิมีอะไรบ้างห้องเราอะลูก
Yeah.
โอ
Det er det bedste.
้
Og jeg skal prøve at gå op i korset. Og se.
ไหนมาไม่ดู ซิ
Se, hvad de har givet.
โอ้โนได้เลโก้ครับ
Ej, den.
ว้า
Og så lige der.
ว
Hvad jeg har Se, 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 se.
ครับลูก
Se udenfor.
โอ้ครับไหนครับ
En festhund.
ครับ ลูก
En Ej, det skal jeg lige gå ned og kigge igen.
<laughs> ว้าว
Ej, mor, det var den bedste dag på jorden.
ดูโนมาดูตรงนี้สิลูก อันนี้น่ารักจังเลยอะลูก
Mor, se.
เอ้ยน่ารักจังเลยอะค่ะมาดูตรงนี้ครับลูก
Da, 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 da.
โอ้
Det skal dog.
ว้าว อ่างน้ำก๊อกน้ำเป็นสีทองด้วยลูก ไหนครับมีอะไรบ้างตรงนี้มีตรงนี้มีตู้เย็นด้วยลูกมีนี่บาร์อยู่ตรงนี้เปิดดูสิคะลูกอ่าตู้เย็นนะคะ ไม่มีอะไรเลย เราต้องซื้อของมา ใส่เอง
Det er fordi, vi skal selv tage
อ่า
vores mad med i.
ก็มีมินิบาร์ชากาแฟเล็กๆน้อยๆ Good morning ค่ะทุกคน เช้านี้เราอยู่ที่ห้องอาหารที่ legoland นะคะ ก็ทาน breakfast กันก่อนเนาะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็รอให้ legoland เปิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันใน legoland เลยจ้า
Der var en mega fed Lego-ting dernede.
Kids Zone ตอนนี้นะคะทุกคนเราทานมื้อเช้าก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอเวลา legoland เปิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปใน legoland กันนะคะ แต่ระหว่างนี้ได้สิครับลูก ระหว่างนี้เราก็มาเดินเล่นรอบๆโรงแรมมาดูว่าเออที่ที่ Legoland Hotel เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็มาเจอ Kids Zone นะคะ เป็นแบบมีเลโก้ให้เด็กๆเล่นนะคะ แล้วก็มีแบบ มีเป็นโซนตู้เกมที่โรงแรมเนี้ยมันจะมีจุดหลายจุดเลยที่จะเป็นแบบเบาะเลโก้แบบเนี้ยให้เด็กๆได้แบบมานั่งต่อเลโก้กันนะคะ เรากำลังจะเข้าไป legoland กันแล้ว โอ้โห โอ้อะไรจะ happy มาก โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาใน legoland แล้วนะคะ เด็กๆตื่นเต้นกันมากเลย
Pengene
ฮะ
Åh, se
อ๋อ
den.
อือฮึ
Det, det er inde i en butik.
เย้ลูกโอ้ยดูสิลูกจริงด้วย เออ
Og
Det kører mi vogn อะลูก i butikken.
der kører
Hvor sejt.
Yeah.
også en Lego-lastbil.
Det er for sejt.
Der er også en Lego-lastbil der.
ไอ้ว่าชอบ ไหนลูก โอ้ย เออ <laughs> ทางนู้นเป็นโบสถ์แล้วก็มีงานแต่งงาน ไอไอไอ Yeah.
Åh, var det flot lavet, hva'?
แมน
Der rigtig vand.
ตรงนี้เป็นส่วนของมินิแลนด์ ว้าว
Der rigtig vand.
Det er lidt rigtig vand og se. Ja, Nyhavn i København.
Velkommen. Nyhavn er et historisk kvarter med mange restauranter. Hele havneområdet består af tre komma fem millioner Lego-klodser. Wow! tre komma fem millioner Lego-klodser er der her i havneområdet.
โอ้ย Er det lufthavn, skatter?
Ja, det er en lufthavn.
Ja.
Og det er lige ved.
นี่เป็นสนามบิน ว้าว
Er det meget sjovt?
Og det er meget sejt, hva'?
Prøv at
Ja. Wow.
Ja, vi tager først til sidst. Fordi prøv at se. Der er meget, man ikke kan se.
Har du fået noget? Yeah.
Jeg så.
Okay, det her, det er også helt vildt.
Altså. Ej, August, se. เห็นไหมครับลูก Der er gul, der er gul. Ej. Så. โอ้โห
Prøv at se, det går meget, meget, meget for.
Ej, August har også fået mad.
Altså, der er så meget, der er gemt. Man skal bare.
Så skal der.
Ej,
Wow.
Hvor mange er
Ja, du har fået helt vildt mange. Prøv at se så, min
Oj. Din...
Så smelter vi det i gang sådan her.
Ja. Ej. Tak. Oh.
Så er vi i gang.
Så. So let's go. Hi, Fanoa. Hi. Hi, August. You. Wow, what a fedt, skat.
Alle børn skal sidde helt selv på sædet under hele turen.
Ja, og sæt ind.
Ja. Kan du ikke bare lade mig sige sådan en lille sætning?
อาหารมาแล้ว โอ้ย เห็นไหมกล่องข้างบนมาแล้ว
Lego-mad.
เออ อาหารของพี่โนอากับออกัสมาแล้วครับ So
Øh,
<gasps>
ah, det er jeg tror, med
โอ้โอ
Hvad er det?
So Noah.
Good morning นะคะ วันที่สองและวันสุดท้ายที่เลโก้แลนด์แล้วนะคะ เช้านี้เราตื่นมาด้วยความไม่อยากตื่นมากๆ หลังจากที่เมื่อวานไปเล่นทั้งวันในโกแลนด์ในเลโก้แลนด์เหนื่อยมาก แม่ต้อมคือหลับไปตั้งแต่สองทุ่มพร้อมกับลูกแบบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนอะแล้วก็ตื่นมาอีกทีประมาณแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนมาแบบเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดล้างหน้าล้างตาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เช้านี้ไปทานอาหารเช้ากันมาเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็เตรียมแพ็คกระเป๋าเก็บของกะว่าเดี๋ยวเรา check out กันเลยจากโรงแรมแล้วก็ <clears throat> เข้าไปเล่นในเลโก้แลนด์ต่อสักน่าจะสักประมาณครึ่งวันนะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขับรถกลับบ้านกันแล้วนะคะ น้องชอบเลโก้แลนด์ไหมคิดก็เลโก้แลนด์
Jeg kan ikke. Jeg elsker Legoland.
อ๋อ Hvad kan du
Fordi jeg husker, når vi fået der var nogle pingviner i Legoland.
อืมมีเพนกวินในเลโก้แลนด์นะลูก แล้วน้อง ชอบอะไรอีก
De var, det var ikke, de var ikke lavet ud af Lego.
อืม Er det ægte?
De var rigtige.
Yeah. Hvad, hvad kan du bedst lide i Legoland? อ้าว
Øh, jeg kan bedst lide i at lave det her med guldmedaljen.
Må se. อ่า
Jeg kan bedst lide at, at se på pingvinerne.
อ๋อตาดาวันที่สองนะคะ เราเริ่มต้นมากับครอบครัวแม่ส้มเนาะ ได้เจอกันสักที ได้เจอกันสักที <laughs> ก็เราเข้ามาที่แอตแลนติสก่อนเพราะว่าฝนตกข้างนอกเนาะ แล้วดูตัวเล็กนี่สิ น้อง น้องชอบอะไรคะอ๋อมันสวยจังเลยค่ะ ไปไปดูพี่โนอากับออกัสก่อนไปไหนแล้ว Hvorhen, Noah? Wow. โอ้ยสิเนี่ยอุ้ยอลังการอุ้ย <laughs> อาเมเทียสไปไหนแล้ว
Jeg til at se
ว้าวดูมากเลยลูกหอยออฟลูก
Ej, ej,
Nej, hvor er det vildt, hva'? Prøv at se, prøv at se, prøv at se, hvor højt vi er i forhold til.
Jeg vil se alt. Og godt
Hej. Hej Noah. Far.
Og vi har vedtaget, at de har
อืม ถึงแม้ว่าวันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าเราก็ยังเล่นไม่หมดความสนุกเนาะ
Ah,
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตรง
det gør det.
ชิงช้าสวรรค์ เย
Det er godt, det var godt.
้ ครับลูก เดี๋ยวเรากำลังจะ ลงกันแล้วครับ
Og så godt. Jeg kan se børnetårnet.
ครับลูก <laughs> บายดิสแกนะ ก็โอเคนะทุกคน sum up trip legoland ของเรานะคะ สองคืน สองวัน ก็ปิดท้าย <laughs> ปิดท้ายทริปด้วยฝนตก แล้วก็ครึมๆ แต่ก็โอเคนะคะ แบบเห็นลูกๆมีความสุขแล้วก็เราก็แฮปปี้ไปด้วยเนาะ <laughs> ก็หลังจากนี้นะคะ สัญญากับพี่นัวกับออกัสเอาไว้ว่า ก่อนจะกลับบ้านกันอนุญาตให้ซื้อเลโก้ได้คนละกล่องเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านเลโก้แล้วก็ซื้อของกลับบ้าน แล้วเราก็จะขับรถกลับบ้านกันแล้วจ้า <laughs> พ่อหรือลูกใครสนุก <laughs> อ๋อ ถึงแล้วนะคะ Lego Store ร้านใหญ่มาก ไปลุยกันเลยจ้า อืมอยากได้อันนี้
Der er dinoskeletter. Og her er mini Lego.
Ja, Noah, se her ลูก มัน differ size โอ้ลูก มันสำหรับเด็กโตลูก Far, jeg vil gerne have den her. Det er sejt. Ej, det er helt nu, det der, far.
เรากลับบ้านแล้วลูก เสร็จยัง bye bye legoland ละ bye bye
Far, han er kommet, kom.
โอเค
Hej, far.
Hej, skatter.
จ้า กลับบ้านเรา
Far, August har bygget en
Hvad?
Se, hvad jeg har bygget det her.
Ej, hvor er det flot. Ej, hvor er du god.
Jeg har rigtig på.
อ๋อ bye bye เลโกแลนด์
Hey, hvad med mig? Nå, det er rigtigt.
Farvel.
Farvel, Legoland. Farvel, Smuttela.
Ej.
Farvel.
Bye bye เลโกแลนด์
Farvel, Smutte.